ลองนึกภาพนะครับ เราเดินป่าทางใต้ เหนื่อยเหนื่อยเหงื่อทุ่มท่วม แล้ว เอ่อ จู่ๆก็เจออะไรแดงๆใหญ่มาก ผุดขึ้นมาจากดินเลย ขนาดนี้ เอ่อ ใหญ่เท่ากระบุงได้ แล้วก็มีกลิ่นแปลกๆ โชยมาพร้อมแมลงวัน
ค่ะ นั่นคือบัวผุดหรือ Rafflesia kerrii ที่กำลังบานพอดีเลยนะคะ กลิ่นสาบๆแบบนั้นล่ะค่ะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของมัน
ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องบัวผุดกัน จากบทความของ National Geographic Thailand นะครับ อยากรู้ว่า เอ๊ะ มันโผล่มาได้ยังไง ทำไมกลิ่นเป็นแบบนั้น แล้วมันมีอะไรซ่อนอยู่อีก
ค่ะ ถ้าพูดถึงลักษณะของ R. Kerrii ที่เจอในไทยนะคะ ก็จะเป็นดอกใหญ่ ๆ มี ห้า กลีบ สีออกแดงคล้ำๆหน่อย ตรงกลางมีจานดอก มีหนามข้างใน
ใหญ่ขนาดไหนครับ พอจะนึกภาพออกไหม
ขนาดเฉลี่ยก็ประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรค่ะ บางดอกหนักได้ถึง หกถึงแปด กิโลเลยนะคะ
โอ้ไม่เบาเลยนะนั่น
ใช่ค่ะ ส่วนกลิ่นที่เอ่อเหมือนซากสัตว์เน่าๆ ก็เลยได้ชื่อเล่นว่า ดอกไม้ซากศพ หรือ corpse lily ไปเลยค่ะ
อ๋อ
พวกสกุล Rafflesia เนี่ยจริง ๆ มีหลายชนิดนะคะ ประมาณ สามสิบหก ชนิดทั่วโลก พบแค่ในป่าร้อนชื้นแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เท่านั้น ไทย มาเลอินโด ฟิลิปปินส์ บอร์เนียว ประมาณนี้ค่ะ
แล้วชนิดที่ใหญ่สุดในโลกนี่คือ
ชนิดใหญ่สุดคือ R. arnoldii ค่ะ เจอที่สุมาตรา อันนั้นอาจจะใหญ่ได้เกินเมตรเลยนะคะ
โหเกินเมตร
ค่ะ ส่วน R. Kerrii ของไทยเรานี่ก็เป็นดอกไม้ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยนะคะ
ครับครับ เห็นแต่ดอกใหญ่ ๆ แบบนี้แต่ไม่มีลำต้นไม่มีใบเลย แล้วมันมาจากไหนครับเนี่ย โตยังไง
นี่แหละค่ะ คือความพิเศษของมันเลย คือมันเป็นพืชปรสิตค่ะ
ปรสิต
ใช่ค่ะ อาศัยอยู่บนรากหรือลำต้นของพืชชนิดอื่นเท่านั้น ในกรณีนี้คือเถาองุ่นป่าสกุลเททราซิกมาค่ะ มันไม่ได้สังเคราะห์แสงสร้างอาหารเองนะคะ แต่จะแทงส่วนที่คล้ายรากเข้าไปในท่อลำเลียงของเถาองุ่นป่า ดูดน้ำเลี้ยงเขามาใช้เลย
อ๋อ คือไปเกาะจินชาวบ้านเขาว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เริ่มจากเป็นแค่ปุ่มเล็กๆ บนรากองุ่นป่า ใช้เวลาฟักตัว เออนานเหมือนกันนะคะ ประมาณ เก้า เดือน
เก้าเดือน
ค่ะ กว่าจะค่อยๆ โตเป็นดอกตูมกลมๆ ขนาดประมาณหัวกะหล่ำได้ แล้วถึงจะดันตัวผุดขึ้นมาจากพื้นดินให้เราเห็น
โอ้ใช้เวลานานมากกว่าจะออกมาเป็นดอกให้เห็น
พอบานแล้วก็อยู่ได้แป๊บเดียวเองค่ะ ไม่เกินสัปดาห์
อาทิตย์เดียวเองเหรอครับ
ค่ะ ไม่เกิน เจ็ด วันจริง ๆ พอช่วงบานเต็มที่ก็จะส่งกลิ่นแรงๆ นั่นแหละค่ะ ล่อพวกแมลงวันให้มาช่วยผสมเกสร
ก็คือใช้กลิ่นกับสีแดงๆ คล้ำๆที่เหมือนเนื้อเน่า หลอกแมลงวันให้มาตอม
ถูกต้องค่ะ ดึงดูดแมลงวันบางชนิดที่ปกติไปวางไข่บนซากสัตว์ ให้มาช่วยผสมเกสรให้ พอทำหน้าที่เสร็จ ดอกก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำคล้ำลง แล้วก็เน่าสลายไปเร็วมากค่ะ
อืม พอเน่าสลายไปแล้ว มันก็ทิ้งปริศนาไว้อย่างที่ว่า
ใช่ค่ะ ปริศนาเรื่องเมล็ด
เมล็ดมันเป็นยังไงครับ
ผลของมันเนี่ยพอสลายไป จะมีเมล็ดเล็กจิ๋วๆค่ะ เล็ก เล็กกว่าเม็ดงาอีกนะคะ เยอะมากๆ เป็นพันๆหมื่นๆเมล็ดเลย แต่ที่เรายังไม่ค่อยแน่ใจกันก็คือ แล้วเมล็ดพวกนี้มันเดินทางไปหาเถาองุ่นป่าต้นใหม่ได้ยังไง
อ้าว ยังไม่รู้เลยเหรอครับ
ยังไม่มีข้อสรุปชัดเจนค่ะ ก็มีหลายสมมุติฐานนะคะ แบบว่าสัตว์กีบเท้าหรืออย่างช้างเดินมาเหยียบผลแตก แล้วเมล็ดก็ติดเท้าติดกีบไป
อืม ก็น่าจะเป็นไปได้
หรืออาจจะเป็นพวกสัตว์ฟันแทะ เช่นกระรอกมากินผลแล้วคาบไป หรือแม้แต่มดที่มีคนเคยเห็นว่ามันขนเมล็ดกลับรัง แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานยืนยันจริง ๆ จังๆ ค่ะว่าวิธีไหนคือวิธีหลักในการกระจายพันธุ์กันแน่
โอ้โห เป็นความลับของป่าจริง ๆ นะครับเนี่ย แต่เหมือนเคยได้ยินว่าความสัมพันธ์ระหว่างบัวผุดกับเถานุนป่า มันมีอะไรที่เอ่อซับซ้อนกว่าแค่การเป็นปรสิตด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้น่าทึ่งมาก จากการศึกษาลึกลงไปในระดับพันธุกรรมเลยนะคะ คือนักวิทยาศาสตร์เจอว่ามันมีการแลกเปลี่ยนยีนกันเกิดขึ้น
แลกเปลี่ยนยีน เดี๋ยวๆนะครับ ไม่ใช่แค่ดูดน้ำเลี้ยงแต่ถึงกับแลกยีนกันเลยเลยครับ
ค่ะ เขาเจอยีนของเถาองุ่นป่า ปนอยู่ในสารพันธุกรรมของบัวผุด โดยเฉพาะในส่วนที่เรียกว่าไมโทคอนเดรีย ซึ่งปกติมันจะถ่ายทอดทางฝั่งแม่เท่านั้น
แล้วเจอยีนเจ้าบ้างในนี้เยอะไหมครับ
เยอะมากค่ะ เกือบเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ซึ่งมันผิดปกติมาก
โอ้โห แล้วทำไมมันถึงทำแบบนั้นล่ะครับ เพื่ออะไร
ๆ ก็มีสมมติฐานว่านะคะว่ามันอาจจะเป็นกลยุทธ์การพรางตัวทางพันธุกรรม คือเหมือนกับว่าพยายามให้ระบบภูมิคุ้มกันของเถาองุ่นป่าเนี่ยตรวจจับหรือต่อต้านตัวบัวผุดได้ยากขึ้น แบบว่าสร้างความคุ้นเคยกันในระดับยีนไปเลย
โอ้โห ล้ำลึกมากนะครับเนี่ย เหมือนสายลับแทรกซึมเข้าไปในระดับเซลล์เลย แล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวกับการที่จากบรรพบุรุษที่เป็นดอกไม้เล็กๆ กลายมาเป็นดอกไม้ยักษ์แบบนี้ได้ยังไงครับ
ค่ะ การศึกษาเขาพบว่าบรรพบุรุษของบัวผุดเนี่ยอยู่ในวงเดียวกับยางพารา ซึ่งดอกเล็กนิดเดียวเอง การที่มันวิวัฒนาการให้ดอกใหญ่ขึ้นขึ้นมหาศาลแบบนี้ ก็น่าจะเพื่อเพิ่มโอกาสในการดึงดูดแมลงวันผสมเกสรให้ได้มากที่สุด
ก็คือยิ่งใหญ่ ยิ่งเด่น ยิ่งมีกลิ่นแรง ก็ยิ่งล่อแมลงวันได้ดี ในเมื่อมันหายากและบานแค่แป๊บเดียว
ถูกต้องค่ะ ทั้งสี ทั้งกลิ่น แล้วก็มีเรื่องอุณหภูมิในดอกที่อุ่นกว่าข้างนอกนิดหน่อยด้วยนะคะ รวมทั้งเกสรที่เหนียวเป็นพิเศษ ให้มันติดหลังแมลงวันไปได้นานๆ รอเจออาเคอรี่ดอกอื่น
สุดยอดจริง ๆ มีการประมาณการไหมครับว่ามันใหญ่ขึ้นเร็วแค่ไหน
มีการประมาณคร่าวๆนะคะว่า ขนาดดอกอาจจะใหญ่ขึ้นราวๆ ยี่สิบ เซนติเมตรทุกๆ หนึ่ง ล้านปี
หนึ่งล้านปี จากดอกเล็กๆ ไม่กี่มิลลิเมตร กลายเป็นเกือบเมตรได้นี่ มหัศจรรย์มาก แต่ก็น่าเสียดายนะครับ ที่ความสุดยอดนี้กำลังถูกคุกคาม
ใช่ค่ะ คือโดยธรรมชาติมันก็หายากอยู่แล้วนะคะ เพราะต้องพึ่งทั้งเถาองุ่นป่าชนิดที่เฉพาะเจาะจง แล้วก็ต้องพึ่งแมลงวันอีก แต่ภัยจากมนุษย์นี่สิคะที่น่าเป็นห่วง
จากคนเราทำอะไรบ้างครับ
ก็มีการลักลอบเก็บดอกหรือแม้แต่ดอกตูมไปทำยาตามความเชื่อพื้นบ้านนะคะ เชื่อว่าเป็นยาบำรุงบ้าง ลดไข้บ้าง ยาสำหรับผู้หญิงหลังคลอดบ้าง
อ๋อ มีความเชื่อเรื่องสรรพคุณยา
ค่ะ แล้วก็ผลกระทบจากการท่องเที่ยวที่บางทีนักท่องเที่ยวอาจจะเดินเหยียบย่ำดอกตูมเล็ก ๆ ที่ยังไม่ผุดขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว หรือไม่ระมัดระวังทำให้ประชากรบัวผุดในหลาย ๆ ที่ลดจำนวนลง หรือบางที่ก็หายไปเลยค่ะ
อืม ฟังแล้วก็น่าเสียดายนะครับ การเจาะลึกเรื่องบัวผุดวันนี้ทำให้เห็นความน่าทึ่งของธรรมชาติจริง ๆ ตั้งแต่การเป็นปรสิตลึกลับ วงจรชีวิตที่ซ่อนเร้น การเดินทางของเมล็ดที่เป็นปริศนา แล้วก็ความสัมพันธ์ทางพันธุกรรมที่แบบ โอ้โห ซับซ้อนมากกับเจ้าบ้าน จนถึงวิวัฒนาการที่มันใหญ่โตมโหฬารได้ขนาดนี้
ค่ะ มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีคุณค่าในตัวเองจริง ๆ นะคะ เหมือนงานศิลปะชั้นยอดที่ธรรมชาติสร้างสรรค์มาเป็นล้านล้านๆปี
ครับ มันทำให้เราเห็นว่าคุณค่าของสิ่งมีชีวิตอาจจะไม่จำเป็นต้องวัดด้วยประโยชน์ที่มนุษย์เราไปกำหนดให้มันเสมอไป
สิ่งที่การศึกษาเรื่องนี้ชวนให้คิดต่อมากๆเลยนะคะ ก็คือการแลกเปลี่ยนยีนระหว่างสิ่งมีชีวิตต่างสปีชีส์แบบเนี้ยมันอาจจะเกิดขึ้นในธรรมชาติมากกว่าที่เราเคยรู้หรือเปล่า
อืม นั่นสินะครับ
ค่ะ แล้วมันจะมีความสัมพันธ์แปลกๆ ซับซ้อนซ่อนเร้นแบบไหนอีกบ้างในโลกนี้ ที่ยังรอให้เราไปค้นพบไปทำความเข้าใจอยู่อีกไหม